สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับ เครื่องตัดผ้านะครับ ที่ใช้ตามโรงงานบริษัทผลิตเครื่อง ผลิต เ เสื้อผ้าหรือกางเกงที่เครื่องนุ่งห่มต่างๆที่เราสวมใส่กันนะครับ นี่คือเครื่องตัดผ้า ที่ตามฮะตามบริษัทหรือโรงงานต่างๆที่ ผลิตเครื่องนุ่งห่มจะต้องมีนะครับเพราะใช้ ถ้า ใช้ตัดผ้าเป็นจำนวนมากนะครับ ต้องใช้เครื่องแบบนี้นะครับเครื่องตัดผ้า นะครับ ถ้า ตัด จำนวน น้อยๆหรือนิดเดียวก็ใช้ กรรไกรธรรมดานะครับกรรไกรธรรมดาตัดก็ได้ แต่นี่ใช้สำหรับ ตัดผ้าเป็นจำนวนมากนะครับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะครับตัดทีเดียว นะครับนี่คือโต๊ะปูผ้านะครับ เชื่อว่า บริษัทหรือโรงงานผลิต เสื้อผ้า หรือผลิต กางเกงก็ ต้องใช้เครื่องตัดผ้าลักษณะนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ นี่คือเครื่องตัดผ้านะครับ เครื่องตัดผ้า รับให้มันคมนะครับ รับให้มันคม เข้าไปเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ ตัดจำนวนมากๆกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่คือลักษณะของ เครื่องไว้สำหรับตัดผ้า ใช้ที่ผลิตเสื้อผ้าเสื้อยืดเสื้อโปโลหรือกางเกงต่างๆนะครับ ต้องใช้เครื่องแบบนี้ ก่อนที่จะนำ ไปประกอบตัวไปปักไปเย็บนะครับ ต้องตัดผ้าให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ ผ้าให้เป็นชิ้นชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นแขนหรืออะไรต่างๆนะครับก็ต้องตัด นี่ต้องใช้เครื่องแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นหรือจะเป็นลักษณะอื่นก็ได้นะครับเครื่องตัดผ้ามีหลาย รุ่นหลายยี่ห้อหลายแบบ นะครับ นี่คือเครื่องตัดผ้า สำหรับไว้ตัดผ้าเป็นจำนวนมากๆนะครับ ใช้ตามโรงงานหรือบริษัท ผลิตเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับ เครื่องตัดผ้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ